สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้บริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดโดยดร.พัฒน์โกโก้ได้มายืนอยู่ที่สวนโกโก้สายพันธุ์ IM1 ของคุณสมปอง คุณสุมาลีพินประพัฒน์ที่อำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาทบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดได้มารับซื้อผลผลิตผลโกโก้สุกสายพันธุ์ IM1 สวนของคุณสมปอง คุณลักษณะเด่นของโกโก้สายพันธุ์ IM1 ผมจะพูดอยู่ตลอดเวลาว่าโกโก้ที่พี่น้องเกษตรกรที่คิดจะมาเป็นพืชทางเลือก แล้วก็นำมาปลูกนั้น เราต้องมาดูที่ลักษณะเด่นของสายพันธุ์ เรามาดูว่าสายพันธุ์โกโก้ที่ตลาดโลกต้องการนั้นเป็นสายพันธุ์แบบไหนอย่างไร เพราะฉะนั้นในเรื่องของบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดที่จะนำเสนอ แล้วก็ชี้แจงพี่น้องเกษตรกรจะพูดหลายๆ ครั้งบ่อยมาก โดยเฉพาะในเรื่องของสายพันธุ์ โดยเฉพาะในเรื่องของโรงงานแปรรูป โดยเฉพาะในเรื่องของตลาดส่งออกตลาดปลายทาง เพราะฉะนั้นเราก็จะพูดอยู่แต่ตรงนี้ และลักษณะการปลูกการดูแล เราก็จะมีคู่มือการปลูกการดูแล และในเรื่องของสายพันธุ์ เราบอกไปแล้วว่าสายพันธุ์ที่ส่งเสริมปลูกกันในประเทศไทยณปัจจุบันนี้ก็มีอยู่ 2 สายพันธุ์ก็คือพันธุ์ IM1 ของท่านรองศาสตราจารย์ดร.สารละอองศรี และอีกสายพันธุ์หนึ่ง เป็นสายพันธุ์ชุมพร1เป็นพันธุ์ดั้งเดิมที่เกษตรกรปลูกกันมา 20 ปี 30 ปี 40 ปี แต่พันธุ์ชุมพร1แท้ๆเลย สามารถหาซื้อกล้าพันธุ์ได้ที่ศูนย์วิจัยพืชสวนจังหวัดชุมพรเท่านั้นที่ออกมาแล้วนี่มันกลายพันธุ์เป็นโกโก้เนื้อก็คือ สายพันธุ์ดั้งเดิมซื้อได้ที่ศูนย์วิจัยพืชสวนจังหวัดชุมพรเท่านั้นกล้าพันธุ์ไปหาซื้อได้ที่นั่น แต่ที่ออกมานี้มันเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนเสร็จแล้วพอนำมาปลูก คุณภาพก็ไม่ได้ตลาดไม่รองรับ และที่กลายพันธุ์เราเรียกว่าโกโก้เนื้อโกโก้ในโลกมี2ประเภทคือโกโก้หอมกับโกโก้เนื้อสายพันธุ์ IM1 หมักแล้วมีกรดต่ำและมีกลิ่นหอมแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์แล้วหอมคุณสมบัติตรงกับความต้องการของตลาดนี่คือลักษณะเด่นของสายพันธุ์ IM1 เป็นโกโก้หอมส่วนพันธุ์ชุมพร1ซึ่งกลายพันธุ์เราบอกว่า อาจจะเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนและมันกลายพันธุ์แล้วเกษตรกรนำผลผลิตมาผ่าแล้วก็เพาะเพาะเพาะกันไปเรื่อยๆแล้วกลายพันธุ์เป็นโกโก้เนื้อโกโก้ในโลกมี2ประเภทคือโกโก้หอมกับโกโก้เนื้อโกโก้เนื้อคือพันธุ์ชุมพรหนึ่งที่อาจจะขอใช้คำว่าอาจจะกลายพันธุ์เพราะว่า กล้าพันธุ์ทุกต้นไม่ได้ออกมาจากต้นพ่อต้นแม่เดิมกลายเป็นโกโก้เนื้อหมักแล้วมีกรดสูง มันเปรี้ยวแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์แล้วไม่หอมตลาดโลกไม่ต้องการนี่คือคุณลักษณะของโกโก้เนื้อและเวลานำมาปลูกโกโก้สายพันธุ์ชุมพรหนึ่งที่ต้นกล้าไม่ได้จากต้นพ่อต้นแม่เดิมมีอายุต้นพ่อต้นแม่ไม่ถึง5ปี10ปีแล้วนำกล้าพันธุ์มาเพาะอาจจะได้ผลผลิตไม่เต็มที่เมล็ดอาจจะลีบเมล็ดอาจจะไม่เต็มฝักเมล็ดอาจจะฝ่อผลผลิตอาจจะลูกจะไม่ใหญ่ตรงนี้ก็จะเป็นปัญหาที่เกษตรกรเริ่ม อาจจะนะครับมีบางกลุ่มนะครับที่เกษตรกรบอกมาเขาบอกว่ามานำผลผลิตออกมาผ่าแล้วเมล็ดไม่เต็มฝักและอีกอย่างหนึ่งผลผลิตไม่ใหญ่ ลูกไม่ใหญ่นั่นเองอันนี้ก็อาจจะเจอปัญหาในอนาคตของพี่น้องเกษตรกรเพราะฉะนั้นในเรื่องของสายพันธุ์ก็เน้นย้ำตลอดเวลาว่าสายพันธุ์ที่ตลาดโลกต้องการบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดพูดมาตลอดก็คือพันธุ์ IM1 ของท่านรองศาสตราจารย์ดร.สารละอองศรีเพราะว่าต้นกล้าทุกต้นออกมาจากต้นพ่อต้นแม่เดิมอายุไม่ต่ำกว่า10 ปีกล้าพันธุ์ทุกต้นออกมานะครับก็ประมาณ 6-8 เดือนต้นจะแข็งแรงสมบูรณ์อันนี้เป็นรุ่นที่1เราไม่ใช่เอารุ่นที่2เอารุ่นลูกรุ่นหลานมาผ่าแล้วก็เพาะเป็นกล้าพันธุ์แล้วมาส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกแล้วนี่คือลักษณะเด่นของสายพันธุ์นะครับเอาลองมาดู เรื่องโรงงานแปรรูปเราก็พูดไปเยอะแล้วโรงงานแปรรูปของมาร์คลินช็อกโกแลตเปิดมา 17-18 ปีแล้วมีองค์ความรู้มีเทคโนโลยีในการหมักในการแปรรูป เรื่องของผลิตภัณฑ์ก็ได้รับรองมาตรฐานโรงงานรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์ก็คืออย.เครื่องหมาย USDA เครื่องหมายฮาลาลเพราะฉะนั้นคุณภาพของผลิตภัณฑ์นั้นมีตลาดปลายทางตลาดส่งออกนี่คือความสำคัญของ การปลูกโกโก้ให้ประสบผลสำเร็จถ้าไม่มีโรงงานแปรรูปที่ได้มาตรฐานและไม่มีองค์ความรู้ไม่มีประสบการณ์และนำผลิตภัณฑ์ที่มาแปรรูปแล้วได้ผลิตภัณฑ์ขึ้นมานำผลโกโก้มาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ถ้าโกโก้ผลิตภัณฑ์ตัวนั้นไม่มีคุณภาพแล้วเอามาแปรรูปก็จะได้ผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้มาตรฐานก็จะไม่ได้คุณภาพตลาดไม่ต้องการเพราะฉะนั้นในเรื่องของการปลูกโกโก้ ทุกคนปลูกได้ปลูกไม่ใช่เรื่องยากแต่การปลูกโกโก้ให้ประสบผลสำเร็จก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะฉะนั้นมันมีปัจจัยหลายๆอย่างที่จะทำให้พี่น้องเกษตรกรประสบผลสำเร็จนะครับโรงงานแปรรูปที่ชัดเจนมีตลาดปลายทางที่ชัดเจนตลาดที่มารับซื้อหน้าสวนไม่ใช่ตลาดที่มั่นคงของพี่น้องเกษตรกรรับซื้อหน้าสวนแล้วเราเอาผลผลิต เข้าโรงงานแปรรูปที่ไหนและโรงงานแปรรูปนั้นนำผลิตภัณฑ์ไปขายที่ไหนตลาดต่างประเทศมีไหมตลาดปลายทางมีไหมตลาดส่งออกมีไหม ผลผลิตที่มาเป็นเยอะๆเลยเป็นหลายๆตัน100 ตัน1,000 ตัน10,000 ตันที่เข้ามาในโรงงานแล้วแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์แล้วถ้าผลิตภัณฑ์ไม่ได้คุณภาพไม่ได้รับรองมาตรฐานไม่ได้รับเครื่องหมายอย.และโรงงานไม่ได้รับเครื่องหมายรับรองมาตรฐานแล้วผลิตภัณฑ์ที่ออกมาถ้าขายไม่ได้แล้วพี่น้องเกษตรกรจะ อนาคตข้างหน้าอาจจะไม่มีความมั่นคงยั่งยืนนี่คือหลักความจริงที่เกษตรกรอาจจะต้องรู้ในต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของความสำคัญของเรื่องโรงงานแปรรูปก็สำคัญและผลิตภัณฑ์ที่ได้ออกมาจำหน่ายก็เป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันเพราะว่าโกโก้ปลูกครั้งเดียวให้ผลผลิตยาวนานถ้าขายผลผลิตได้รอบ2รอบ3รอบ5รอบปี2ปี3ปีแล้วไม่มีที่ขายต่อไปอนาคตข้างหน้าก็จะเป็นปัญหาแน่นอนและตรงนี้เรามาดูสวนโกโก้สายพันธุ์ IM1 ของคุณสมปองนะครับเนี่ยเราจะให้ดูตัวอย่างนะครับอันนี้ ก็เป็นอีกสวนหนึ่งนะครับใบเขาออกสีม่วงแบบนี้ผลผลิตก็อาจจะออกเป็นสีม่วงนี่ครับนี่คือสีม่วงๆนิดๆนะครับนี่เป็นผลผลิตนะครับ ตรงนี้นะครับ ครับผมนี่แบบนี้ถ้าใบสีม่วงและเขาจะไม่ค่อยสมบูรณ์ลองมาดูต้นอื่นๆนะครับตอนนี้เขาเริ่มที่จะปรับปรุงนะครับให้ปุ๋ยอินทรีย์ตรงนี้จะให้ดูอีกนิดนึงนี่คือความอากาศแล้งถึงแม้ว่าฝนจะตกมาได้ 2-3 วันผลผลิตจะแบบนี้นะครับนี่เป็นผลโกโก้สายพันธุ์ IM1 เขาออกตั้งแต่โคนต้นลักษณะจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ผลจะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่เพราะว่าอาจจะขาดน้ำหรือปุ๋ยทางรากตอนนี้คุณสมปองคุณสุมาลีได้นำปุ๋ยนะครับเป็นปุ๋ยเม็ดนะครับปุ๋ยอินทรีย์เราส่งเสริมปลูกแบบอินทรีย์เริ่มมาให้ปุ๋ยทางรากแล้วน้ำอาจจะขาดบ้างนะครับบอกคุณสมปองคุณสุมาลีไปแล้วนะครับถ้าเขาได้ปุ๋ยอินทรีย์ได้ฮอร์โมนทางใบและมีน้ำลูกเขาจะใหญ่แล้วก็จะสมบูรณ์อันนี้เนี่ยเขาออกตั้งแต่โคนต้นขึ้นมาเลยนะครับนี่ก็เป็นต้นหนึ่งอาจจะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นี่ฮะจะดูลักษณะอย่างนี้ก็ขาดน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นการปลูกโกโก้ให้ประสบความสำเร็จจะต้องมีน้ำการดูแลหลังการปลูกเป็นปัจจัยสำคัญนะครับมาดูต้นนี้ครับเนี่ยฮะ โกโก้สายพันธุ์ IM1 ต้นไม่สูงบางคนบอกว่าปลูกห่าง3x3แล้วจะได้ไหม ได้ครับเพราะว่าทรงพุ่มเขาจะเป็นแบบนี้แล้วก็ผลผลิตจะออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่ก็เป็นโกโก้สายพันธุ์ IM1 นะครับเป็นสวนของคุณสมปองคุณสุมาลีนะครับ เราลองดูสวนทั่วไปภาพทั่วไปนะครับเนี่ยเขาจะเป็นทรงพุ่มลักษณะอย่างนี้พุ่มเขาไม่ใหญ่ทรงพุ่มเขาเตี้ยลักษณะอย่างนี้นะครับนี่ครับ ให้พี่น้องเกษตรกรเห็นนะครับว่าโกโก้สายพันธุ์ IM1 เขาจะมีทรงพุ่มลักษณะอย่างนี้นะครับต้นเขาไม่ใหญ่บางคนบอกว่า ปลูกแล้วระยะห่าง3x3มันจะถี่เกินไปไหม โกโก้สายพันธุ์ IM1 ได้รับการพัฒนาค้นคว้าจากท่านรองศาสตราจารย์ดร.สรรละอองศรีเขาจะเป็นทรงพุ่มในขณะที่เราปลูกเราจะมีคู่มือการปลูกเทคโนโลยีการปลูกเรามีองค์ความรู้มีเทคโนโลยีตั้งแต่เริ่มขุดหลุมการหาปุ๋ยอินทรีย์มารองก้นหลุมเคล้าไปกับดินแล้วก็กบและก็การให้ฮอร์โมนการ ให้ปุ๋ยทางรากเป็นสูตรอินทรีย์ทั้งหมดเลยปีครึ่งเราจะตัดแต่งกิ่งตัดแต่งทรงพุ่มไม่ให้ต้นเขาสูงใหญ่เกินไปเพื่อสะดวกในการบริหารจัดการสวนเพราะฉะนั้นแล้วในการปลูก3x3เป็นระยะ ห่างที่ดี ตามหลักวิชาการของท่านรองศาสตราจารย์ดร.สรรละอองศรีนะครับนี่เป็นองค์ความรู้เป็นเทคโนโลยีในการปลูกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องเกษตรกรที่คิดว่าจะปลูกโกโก้ขอให้หนึ่งพิจารณาในเรื่องของ สายพันธุ์โกโก้ ว่าคุณลักษณะเด่นของโกโก้ที่จะนำมาปลูกนั้นเป็นอย่างไร 2. ขอให้คำนึงถึงเรื่องโรงงานแปรรูปว่ามีองค์ความรู้ไหมมีเทคโนโลยีการหมักการแปรรูปไหม และ 3 มีตลาดส่งออกมีตลาดปลายทางไหมนี่คือปัจจัยหลักของความสำเร็จในการปลูกโกโก้และอีกส่วนหนึ่งปัจจัยรองก็คือปลูกต้องมีน้ำอย่างที่ผมบอกแล้วเนี่ยสวนตรงนี้นะครับคุณสมปองจะกลับมา อาทิตย์ละครั้งแล้วก็มาให้น้ำนะครับก็อาจจะไม่เพียงพอกับ ต้นโกโก้ที่เขาต้องการน้ำยิ่งออกผลผลิตก็จะต้องมีน้ำนะครับลูกเขาจะใหญ่ลูกเขาจะสมบูรณ์ นะครับนอกจากน้ำแล้วก็ต้องปลูกแบบอินทรีย์เราปลูกแบบอินทรีย์คือห้ามใช้ปุ๋ยเคมีทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นในเรื่องของการปลูกต้องแบบอินทรีย์ 3 มีเทคโนโลยีการหมักนี่คือปัจจัยรองของ การปลูกโกโก้ให้ประสบผลสำเร็จเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับก่อนที่จะคิดปลูกพืชเศรษฐกิจแห่งอนาคตคือเรื่องของโกโก้โกโก้เป็นพืชเศรษฐกิจสามารถปลูกได้ทั่วทุกภาคของประเทศไทยแต่ต้องมาดูในเรื่องของปัจจัยหลักปัจจัยรองที่ผมชี้แจงไปและต้องมาดู ในข้อมูลต่างๆในแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มแต่ละบริษัทที่เขาส่งเสริมนั้นเป็นพันธุ์อะไร แล้วก็มีโรงงานแปรรูปที่เปิดมากี่ปีและเขามีผลิตภัณฑ์อะไรที่ออกมาแล้วได้รับรองมาตรฐานโรงงานหรือไม่มีผลิตภัณฑ์ที่จะนำส่งต่างประเทศหรือไม่เพราะฉะนั้นความมั่นคงยั่งยืนของพี่น้องเกษตรกรจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีปัจจัยหลักแล้วก็ทำแบบไม่มีปัจจัยรองทั้งปัจจัยหลักปัจจัยรองที่ผมแจ้งไปอย่างละ3ข้อเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรที่คิดจะปลูกโกโก้โกโก้สายพันธุ์ IM1 9,000 ต้นละ55 บาทเท่านั้นปลูก1ไร่170 ต้นกับ1ไร่100 ต้น มันก็ต่างกันแล้วรายได้แต่ละเดือนก็หายไปเพราะฉะนั้นความแตกต่างระหว่าง ไร่ละ100ต้นกับไร่ละ170ต้นรายได้ก็หายไปเดือนละพันละพันละพันที่ต่างกันเพราะฉะนั้น100ต้นผลผลิตที่ออกแต่ละเดือนมันก็น้อยนะครับ170ต้นผลผลิตที่ออกรายได้มันก็จะเยอะกว่าและรายได้ต่อเดือนต่อปี5ปี10ปี20ปีมันก็จะต่างกันเพราะฉะนั้นในเรื่องของการปลูกเทคโนโลยีการปลูกการดูแลเรามีคู่มือจากท่านรองศาสตราจารย์ดร.สารละอองศรีจากมหาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่โกโก้สายพันธุ์ IM1 ส่งเสริมการปลูกโดยบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัด ติดต่อผู้ประสานงานในเขตพื้นที่หรือแจ้งจองกล้าพันธุ์มาได้กับบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดหรือมาพูดคุยกันก่อนในเรื่องของ การปลูกการดูแลในเรื่องของการรับซื้อผลผลิตในเรื่องของสัญญาต่างๆต้องเป็นปัจจัยสำคัญทั้งหมดเลยในความสำเร็จในการปลูกโกโก้ขอฝากพี่น้องเกษตรกรไว้นะครับ พูดคุยกันได้นะครับ บริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดดร.พัฒน์โกโก้ 557 2797 นะครับ ต้องกราบขอบพระคุณคุณสมปองคุณสุมาลีพินประพัฒน์ไปอย่างสูงที่ให้บริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดได้เข้ามาเยี่ยมสวน ในตรงนี้แล้วก็มาทำคลิปเพื่อพี่น้องเกษตรกรจะได้ดูได้เข้าใจในเรื่องของการปลูกโกโก้ ต้องกราบขอบพระคุณสมาชิกเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับ ขอให้มีความสุขความเจริญประสบผลสำเร็จในการประกอบอาชีพในการปลูกโกโก้ ขอให้มีรายได้ที่มั่นคงยั่งยืน สร้างงานสร้างป่าสร้างรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรมาช่วยลดภาวะโลกร้อน โกโก้สายพันธุ์ IM1 โดยบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัด กราบขอบพระคุณพี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านไปอย่างสูงครับ สวัสดีครับ